ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลยพี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยินเป็นงานกฐินของวัดบ้านเรา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2566 ณ วัดหนองมะค่า หมู่ 5 ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อนำรายได้ไปก่อสร้างกุฏิสงฆ์ทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม
รวมกันทอดผ้าโมทนากฐิน
กำหนดการวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐินและฉลองรูปปั้นพระครูวิจิตรศิลวิมลหรือหลวงพ่อบุญธรรมอังสุสีโลอดีตเจ้าอาวาสวัดเนินดินแดง
กำลังทรัพย์และ
เวลา 20 นาฬิกาสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคชุดใหญ่นางรำเต็มเวทีจัดเต็มคาราเบล
อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้
วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 10 นาฬิกาแห่พุ่มกฐินรอบอุโบสถ เวลา 12:39 นาทีเริ่มพิธีทอดผ้ากฐินติดต่อสอบถามตั้งตลาดบุญโรงทานได้ที่คณะสงฆ์และคณะกรรมการวัดหนองมะค่าได้ทุกวันขอให้ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลเป็นนิจเทินสาธุสาธุสาธุ
สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลาเดือนพฤศจิการอมาแรมปี วัน